เรียกได้ว่าวันนี้นะครับมีข่าวดีมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วครับทุกคนเพลงเพชรชาวดิน ศิลปินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับถูกขอมากที่สุดและเป็นเพลงอันดับที่ 1 ประจำปี 2568 จากเพจคนลูกทุ่งหรือว่าสถานีคนลูกทุ่ง FM 103 นั่นเองครับแน่นอนครับทุกคนว่าเป็นความภูมิใจของ FC แฟนคลับหลายคนก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าก่อนหน้านี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถูกคอมเมนต์แรงนะครับว่าไม่มีเพลงไหนดังสักเพลงออกเพลงไหนมาก็แป๊กนะครับอันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าผลงานการันตีจริงๆครับทุกคนสำหรับเพชรชาวดินนะครับถึงแม้ว่าเพลงนี้จะปล่อยออกมาในช่วงที่ YouTube เนี่ยมีกฎเยอะแยะมากมายแต่ก็ทำให้เพลงดังกล่าวนี้ครับทุกคนขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของคลื่นหลายๆคลื่นได้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับวันนี้ครับทุกคนสื่อดังอย่างคนลูกทุ่งได้ออกมาเขียนข้อความบอกว่าเพลงที่ติดชาร์ตจากสถานีคนลูกทุ่ง FM 103 อันดับที่ 1 ประจำปี 2568 คือเพลงเพชรชาวดินศิลปินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับปล่อยทางช่องลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดซึ่งมีบอสโจยมนินทร์เป็นผู้บริหารนั่นเองครับถูกขอมากที่สุดปลื้มมากๆครับทุกคนอย่างที่บอกว่าวิมข่าวกระแสเองก็มีโอกาสได้จัดสถานีคนลูกทุ่ง FM 103 นะครับเวลาที่เราไปจัดเมื่อไหร่โอ้โหทุกคนสายไหมครับ FC แฟนคลับก็จะโทรมาขอเพลงอิงเพชรบ้านแพงกันอย่างถล่มทลายนั่นเองครับวันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับเพลงเพชรชาวดินเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อนั่นเองครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่านอกเหนือจากจะขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งในหลายๆเรดิโอแล้วนะครับเพลงเพชรชาวดินครับทุกคนยังมีชื่อเข้าประกวดหรือว่าเข้าชิงรางวัลนะครับกับ Thailand Box Office Award 2026 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขากำลังเปิดโหวตกันอยู่สามารถเข้าไปโหวตกันได้เลยครับทุกคนสำหรับเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้ออย่างเพชรชาวดินนั่นเองนะครับไม่ใช่แค่เพลงเพชรชาวดินครับทุกคนที่โด่งดังรู้จักกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับก็มีหลายเพลงมากๆครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฝากเอาไว้ตลอดระยะเวลา 2 ปีกว่าๆหรือว่าใกล้จะ 3 ปีที่น้องเข้ามาอยู่ในวงการนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเพลงที่น้องเนี่ยได้ปล่อยออกมาดังทุกเพลงจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหอบฝันมาหลังฮ้านครับตอนนี้กำลังมุ่งสู่ 40 ล้านวิวนะครับเลือกเขาสาอ้ายเพลงนี้เพราะมากๆครับทุกคนตอนนี้กำลังมุ่งสู่ 17 ล้านวิวเอิ้นฮักนางเอกน้อยตอนนี้แตะไปแล้วครับ 24 ล้านวิวครับสาวสำน้อยคอยฮักตอนนี้ทะลุไปแล้ว 13 ล้านวิวน้ำตาอีหลาน้อยเพลงนี้เป็นเพลงที่บอสโจยมนินทร์แต่งให้กับลูกสาวนะครับซึ่งเป็น story เป็นชีวิตของน้องเลยนะครับทุกคนกับน้ำตาอีหลาน้อยตอนนี้กำลังมุ่งสู่ 7 ล้านวิวเรียบร้อยจบแบบเท่ๆนะครับเวอร์ชันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้มุ่งสู่ 11 ล้านวิวนะครับแล้วก็กอดเขาอุ่นบ่อ 4 ล้านวิวครับเพชรชาวดินตอนนี้ครับทุกคนตอนนี้กำลังมุ่งสู่ 2 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นึ่งข้าวให้พ่อแหน่ตอนนี้ทะลุ 4 ล้านวิวแล้วนะครับรวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่มาสมัครหลังฮ้านเรียกได้ว่าได้รับความสนใจจากสื่อโซเชียลเป็นอย่างมากรวมถึงนางฟ้าหน้าฮ้านครับทุกคนที่ตอนนี้เป็นเพลงที่หลายคนเนี่ยเอากลับมาเล่นแผ่นเสียงใหม่ครับแล้วก็ยอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับเป็นความภูมิใจของ FC แฟนคลับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังสถานีคนลุกทุ่งเพลงฮิตติดชาร์ตด้วยนั่นเองครับทุกคนสำหรับเพชรชาวดินปังมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานด้านหน้าเวทีรวมถึงผลงานเพลงต่างๆและตอนนี้ถือว่าน้องคร่ำหวอดอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานแล้ว3 ปีถือว่านานแล้วครับทุกคนแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงละครแสดงหนังแสดง MV การร้องเพลงเข้าห้องอัดต่างๆครับทุกคนอุ๋งอิ๋งทำได้ดีทุกโปรเจกต์นี่คือคำชมจากพ่อโจครับที่เคยชมลูกสาวเอาไว้และทุกๆโปรเจกต์ครับทุกคนน้องก็ตั้งใจฝึกฝนแล้วทำออกมาได้ดีมากๆรวมถึงผลงานด้านหน้าเวทีครับทุกคนที่เสิร์ฟ FC แฟนคลับแบบไม่ซ้ำนะครับน้องเป็นคนที่ชอบแกะเพลงมากๆอย่างที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นั่นแหละครับทุกคนได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเบื้องหลังเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่ขยันแล้วก็เป๊ะกับงานมากๆครับทุกคนไม่เคยเอาเปรียบผู้ชมนะครับเวลาที่อยู่บนรถตู้นะครับน้องก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อยู่เสมอครับอุ๋งอิ๋งก็จะนำเพลงเนี่ยมาแกะมาร้องครับทุกคนแล้วก็นำไปร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำให้แต่ละจังหวัดหรือว่าสถานที่ที่น้องไปทำการแสดงเนี่ยครับทุกคนได้ชมแบบไม่ซ้ำกันแล้วก็หลากหลายนั่นเองทุกคนไม่จำเจเนาะก็ถือว่าน้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนวันนี้ก็นำเรื่องราวนี้มาฝากแน่นอนว่าแต่ละเพลงที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ปล่อยออกมาไม่มีเพลงไหนเลยนะครับที่ไม่ติดแฮชแท็ก1ในมาแรงอันนี้ฟันธงได้เลยเพราะว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยทำข่าวเกี่ยวกับเพลงน้องมาโดยตลอดนะครับเรารู้เลยว่าเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย FC แฟนคลับพร้อมที่จะดันนะครับทุกคนพร้อมที่จะเชียร์นะครับอย่างเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วก็สาวส่ำน้อยคอยฮักเนี่ยเป็นเพลงที่เป็นกระแสแล้วก็เป็นไวรัลมากๆนะทุกคนคนเนี่ยนำไปเล่นแผ่นเสียงเยอะมากๆศิลปินดารานะครับนางงามต่างๆโอ้โหทุกวงการเลยครับนำเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักไปเล่นแผ่นเสียงกันเยอะมากๆกลายเป็นกระแสแล้วก็กลายเป็นไวรัลครับจากอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ที่แต่งไว้ให้กับน้องนะครับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยเคยพูดเอาไว้นะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนน้องเป็นคนที่ตั้งใจมากๆทั้งการเรียนการซ้อมต่างๆนะครับถึงขั้นว่าน้องเนี่ยไปเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เพื่อที่จะมาร้องเพลงนะครับสาวส่ำน้อยคอยฮักแล้วทุกคนจนกลายเป็นกระแสจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าสนับสนุนคนไม่ผิดรักคนเชียร์คนไม่ผิดจริงๆนะครับด้วยการวางตัวของน้องด้วยด้วยความที่น้องเป็นคนที่ให้ใจ FC แฟนคลับด้วยนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไม FC แฟนคลับถึงสนับสนุนน้องทุกผลงานจริงๆนะครับอย่างเช่นการแสดงละครต่างๆการเล่นหนังต่างๆ FC แฟนคลับโอ้โหไปสนับสนุนนะครับซื้อบัตรเข้าชมคายอ้อจนทะลุเกือบ100 ล้านรวมถึงเพลงต่างๆที่ออกมาก็คือทะลุล้านทะลุล้านแล้วก็ละครก็คือเรตติ้งพุ่งสูงสุดมากๆครับทุกคนทางช่องวันนั่นเองครับก็ถือว่าอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านการงาน เยอะมากๆต้องบอกแบบนี้ว่า FC แฟนคลับพร้อมสนับสนุนทุกอย่างทุกสิ่งที่น้องทำจริงๆนะครับทุกคนอย่างเมื่อวานนี้ก็ได้รับมาลัยล้นคออีกเช่นเคยนะครับน้องก็เผยว่า FC แฟนคลับเนี่ยคือกำลังใจสำคัญที่สุดที่ทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสู้นะครับมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับทุกคนและน้องก็เป็นเด็กดีด้วยเนาะ FC แฟนคลับก็เลยรักเอ็นดู support มาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับและทุกคนล่ะครับชื่นชอบเพลงไหนมากที่สุดหอบฝันมาหลังฮ้านเลือกเขาสาอ้ายเอิ้นฮักนางเอกน้อยสาวสำน้อยคอยฮักน้ำตาอีหลาน้อยจบแบบเท่ๆกอดเขาอุ่นบ่อเพชรชาวดินนึ่งข้าวให้พ่อแหน่นะครับคลิปมาสมัครหลังฮ้านอีกโอ้โหเรียกได้ว่าคลิปนี้เยอะมากๆครับทุกคนทางช่องหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพลงของน้องด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับหลายคนก็มีความสุขกับครอบครัวนะครับหลายคนก็ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันขึ้นปีใหม่นะครับแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยในทุกๆเส้นทางด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสื่อดังอย่างคนลุกทุ่งนะครับแล้วก็คนลุกทุ่ง FM 103 ที่ได้มอบเพลงเพชรชาวดินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยขึ้นชาร์ตเป็นอันดับที่1เป็นอะไรที่ถูกขอมากที่สุดนั่นเองครับทุกคนเนาะคลิปนี้ปังมากๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับยิ่งข่าวกระแสด้วยโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ